เรา เป็นเหมือนกับว่าปาก ของพระธรรม หรือว่าปาก ของพระเจ้า อิทัปปัจจยตา ซึ่ง พูดไม่ได้ อิทัปปัจจยตาก็พูดไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นพระเจ้าสูงสุด พระธรรมหรือธรรมะก็ไม่มีปากจะพูดได้ เราเนี่ยจะอาสาเป็นปาก ของพระธรรมของ พระเจ้าอิทัปปัจจยตาแล้วจะพูด พูดให้คนรู้จักพระธรรม พูดให้คนรู้จักพระเจ้าอิทัปปัจจตา เรื่องนั้นมันจะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่เขาคือเขาจะมีธรรมะ มันจะมีพระเจ้า อิทัปปัจจตานี่ เป็นหลักดำเนินชีวิต จนกระทั่งคุ้มครองได้ คนที่ไม่มีธรรมะไม่มีความรู้ในเรื่องธรรมะเพียงพอนี่มันเหมือนกับว่า ตาบอด หรือเดินไม่ได้ เมื่อชีวิตนี่มันก็ กระปลกกระเปรี้ย ไม่สามารถจะก้าวข้าม อันตราย หรือความทุกข์หรือวัฏวัฏฏะสงสารไปได้ ช่วยกันทำให้เขามีหูตาสว่างไสวในธรรม ให้รู้จักวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจตา ท่านมีแล้วก็เป็นผู้มีกำลังของธรรมะ ของอิทัปปัจจตา ช่วยให้เขาเดินได้วิ่งได้ ก้าวหน้าไปในทางธรรม คือมีจิตใจสูงขึ้นสูงขึ้น การก้าวหน้าไปในทางธรรมนั่นคือมีจิตใจสูงขึ้นสูงขึ้น การเดินไปสู่พระนิพพานนั่นก็คือมีจิตใจสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นไปจากกิเลส สูงขึ้นไปเหนือ กิเลสแล้วมันก็เหนือความทุกข์ด้วย ที่จะเรียกรวมๆกันว่าเหนือปัญหา โดยประการทั้งปวง ปัญหาทางกายก็ดีทางจิตใจก็ดีทางวิญญาณก็ดี มันก็สลายไป เขาก็ปราศจาก ปัญหา คือความทุกข์ทุกชนิด สิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลทุกชนิดเรียกว่าปัญหา แล้วก็จะไม่เสียที่ที่ได้เกิดมา เพราะว่าได้รับสิ่งที่ควรจะได้รับเต็มตามที่มนุษย์ที่ดีคนหนึ่ง จะได้รับ ถ้าเราช่วยกันอย่างนี้ ไอ้โลกนี้มันก็จะเต็มไปด้วยผู้ที่ ไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหา มีแต่ผู้ สร้างความสงบ เรียกว่า สัตตบุรุษสัพบุรุษหรือสัพปุริสบุคคล สัตตบุรุษ ก็ได้แล้วแต่จะเรียกรวมความแล้วก็คือคนที่ มีความสงบสุข แล้วก็สร้างความสงบสุข ให้แผ่ไปโดยรอบด้าน ตัวเขาก็มีธรรมะ เพื่อ ความสงบสุข บุตรภรรยาสามี ก็มีธรรมะ เป็นความสงบสุขก็เป็นครอบครัว ที่มีความสงบสุข พอมีครอบครัว ชนิดนี้ทั่วทั่วไปหมดแล้ว ไอ้โลกนี้ก็เป็นโลกพระศรีอารยเมตไตร คือเป็นโลกที่อยู่กันด้วยความสงบสุข พิจารณาด้วยดี มันคุ้มกันแล้วมันคุ้มค่าแล้ว ที่จะยอมเหน็ดเหนื่อยมันคุ้มค่าแล้วที่จะยอมเหน็ดเหนื่อย มาช่วยกันสร้างโลกพระศรีอารยเมตไตร โดยทำให้ ครอบครัวมีธรรมะ โดยบุคคลทุกคนในครอบครัวนั้นมีธรรมะ ด้วยกันทุกคน มันอยู่ในวิสัยที่เราจะสร้างได้แต่เราก็ไม่ได้สร้าง หรือจะเรียกว่าสร้างไม่ได้ ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ ควรจะสร้างได้ เรื่องนี้พิจารณาดูเถิดว่า มันตรงตามพระพุทธประสงค์หรือไม่ อาตมามีความเชื่อเหลือเกินว่ามันตรงตามพระพุทธประสงค์ ที่จะช่วยกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สุขเกื้อกูลแก่มหาชน ทั้งเทวดาและมนุษย์ ตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสเมื่อส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา มาจงไป แสดงธรรม ให้ไพเราะ ทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางและเบื้องปลายประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์หมดจดสิ้นเชิงสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ การไปเผยแผ่ธรรมะนั่นเขาเรียกว่าประกาศพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คือระบอบระบบประพฤติชีวิตประเสริฐทำให้ชีวิตประเสริฐ การประพฤติ ทำชีวิตให้ประเสริฐนี่เรียกว่าพรหมจรรย์ ไปประกาศพรหมจรรย์ก็คือไปเผยแผ่เรื่องนี้ ให้งดงาม ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย แล้วแต่จะตีความหมายว่าต่ำสุด ก็ถูกต้องและงดงามกลางกลางก็ถูกต้องและงดงดงามระดับสูงก็ถูกต้องและงดงาม ในแง่ของวิชาการก็งดงามในแง่ของปฏิบัติ การก็งดงาม ในแง่ของผลที่ได้รับจากการปฏิบัติมันก็งดงาม นี่งดงามทั้งสามระดับทั้งสามชั้น ชั้นต้นชั้นกลางชั้นปลายชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูง ใน เรื่อง ของ มนุษย์นั่นเอง ที่ว่าสมบูรณ์ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะนั่น ให้มี อรรถะ คือความหมายแจ่มแจ้งชัดเจนเข้าใจ ถูกต้อง ทั่วถึง ที่ว่าให้มีพยัญชนะนั่นคือโดยตัวหนังสือ ก็มีสำหรับจะยึดถือไว้เป็นหลัก พยัญชนะนี่มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันช่วยรักษา ความถูกต้องไว้ได้โดยง่าย เช่นพระบาลีที่เราท่องกันได้อย่างสวดมนต์อย่างนี้ มันรักษาไว้ได้โดยง่ายเพราะมันท่องง่ายจำง่าย แต่ถ้าเป็นคำอธิบายมันก็จำไม่ไหวรักษาไม่ไหวมันแล้วก็มันเลือนกันง่ายเพราะมันไม่มี ความชัดเจนแห่ง ถ้อยคำน้ำเสียงนะ เราจะให้พยัญชนะ คือให้บทท่องบทสวดบท บรรยาย ก็ เพียงพอ และให้คำอธิบาย หรือความหมายของถ้อยคำเหล่านั้น อย่างถูกต้องและเพียงพอ ในที่ทุกหนทุกแห่ง อยู่ที่ไหนจังหวัดไหนเมืองไหนภาคไหนก็ขอให้ช่วยทำหน้าที่อย่างนี้ ในที่นั้นๆถ้าทำอยู่บ้างแล้วก็ทำมันยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ายังไม่เคยมีก็ขอช่วยขวนขวายมันมีขึ้นมา ส่วนที่จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นยังมีมาก ยิ่งมีมากยิ่งจะต้องทำมากเพราะว่า สถานะ ทางศีลธรรมเนี่ยมันเสื่อมโทรม ทรุดโทรมลงมากมันก็เลย ทำให้มีงานมากมีภาระมากที่จะช่วยกัน กอบกู้ศีลธรรม ให้กลับมา แล้วก็ส่งเสริมให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป จะถือว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายก็ตามใจ ในการที่มันมีงานให้ทำมาก คนขี้เกียจทำงานก็เห็นว่าเป็นโชคร้ายเพราะงานมันมาก คนที่มีนิสัยขยันเห็นแก่ผู้อื่น มันก็เป็นโชคดีได้มีงานทำมาก สูดปากมันก็ได้กินของอร่อยว่าเราจะได้ทำงานมากๆ ขอใคร่ครวญดูในข้อนี้เถอะว่าเรา จะ ถือว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้าย ตัดสินกันได้ง่ายๆว่าชนิดไหนมันจะเป็นที่พอใจ แม้แก่ตัวเราเอง และถ้า พระพุทธองค์ทรง ดำรงพระชนอยู่เห็นแล้วจะสาธุการ จะทรงสาธุการ